เอาอึนมาครับเอาอันัาเอาอ่น่าตอนนี้อไรใจะพูดเด็ช่ออะไรเต็มมาเียจะพูดเด็อะไรนะให้พูดไรไงจวมาสอบตอน้ดสแ่ม่ที่ราพูดแล้วนึ่ไงอะั ยิ่เดออ้งไงครับต้งไงครับอะะยิงยย่อร

ai không, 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 không,